อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalitaChannel กันอีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนนะคะ แล้วก็เป็นสิบคืนสุดท้ายของการถือศีลอดนะคะ ในเดือนรอมฎอนของเรา วันนี้นะคะตาก็มีวิธีการพันผ้าคลุมแบบง่ายๆให้สาวๆได้เอาไปพันกันในวันฮารีรายอของเรานะคะ มีทั้งหมดสี่รูปแบบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นรูปแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าจ้า ไปกันเลย มาค่ะเพื่อนๆคะเรามาดูรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นรูปแบบที่ตาใส่เมื่อต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะตาก็จะใช้เป็นผ้าพันยาวแบบนี้นะ นี่เลย ข้างหนึ่งสั้นแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ยาวแบบนี้นะ ตาจะไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะก็คือมาจัดโครงหน้าตรงนี้นะ จัดให้เข้ากับโครงหน้าของเรานะ ประมาณนี้เลย ตรงนี้คือมันจะมี inner หรือว่าลูกในอยู่ข้างในตรงนี้เนาะ จากนั้นนะคะก็คือตาจะกัดด้วยเข็มหมุดนี่ค่ะ ก็คือจะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะ กัดให้ติดกับ inner ข้างในเลย ระวังนะคะอ่าพอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็คือพับให้ตามโครงหน้าของเราเลยค่ะ พับแบบนี้เลย นี่เลยมันจะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นนะคะก็คือสอดเข้าไปข้างในแบบนี้ นี่เห็นไหมมันจะเป็นสอดเข้าไปตามโครงหน้าแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นตัวของเข็มหมุดยึดอีกทีนะ เป็นเข็มหมุดยึดอีกทีหนึ่งอ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวโครงหน้าเราจะมาแต่งสุดท้ายนะ พอได้แบบนี้แล้ว ตาจะพับชายผ้าข้างบนขึ้นแบบนี้นะ เพื่อที่จะสอดได้ง่าย ชายผ้าฝั่งที่เป็นยาวแบบนี้มันจะเหลืออยู่แบบนี้ใช่ไหม ก็สอดไปด้านหลังแบบนี้เลย สอดไปด้านหลังแบบนี้นะ พันไปหลายๆรอบเลยนะคะ ให้จนหมดชายผ้าตรงนี้เลยนะคะนี่นะคะพอเราสอดชายผ้าไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือพันรอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาชายผ้าที่เหลือลงแบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็มาแต่งข้างหน้านะคะ แล้วก็มาแต่งโครงหน้าตรงนี้นะ ง่ายมากๆเลยอะวิธีนี้ใช้เข็มหมุดกัดตรงนี้นะโอเค แล้วก็คือจะได้ประมาณนี้ นี่นะคะก็คือก็เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปพันตามกันดูนะ เพราะว่าวิธีนี้คือง่ายมากๆ เอาไปพันวันฮารีรายอของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวตาจะให้ดูด้านข้าง ชายผ้าที่เหลือก็คือจะปล่อยไว้แบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ วิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีที่หนึ่งเพื่อนๆก็ลองไปพันตามกันดูได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปต่อรูปแบบที่สองกันนะคะ ว่าเป็นรูปแบบไหนก็คือเป็นวิธีที่ง่ายอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบที่สองกันเลยจ้า มาค่ะเพื่อนๆมาต่อกันรูปแบบที่สองของเราเลยนะคะ รูปแบบที่สองนะคะ ใช้ชายผ้าเท่าๆกันเลยนะคะ ปล่อยชายผ้าไว้เท่าๆกัน จากนั้นนะคะก็มาแต่งโครงหน้าตรงนี้นะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็พับตามโครงหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ไล่ไปตามโครงหน้านะคะ เอาไปกัดไว้ข้างใน คล้ายๆกับรูปแบบแรกเลยนะคะ กัดเข้าไว้ตรงในแบบนี้นะ ก็คือใช้เป็นเข็มหมุดนี่เลยค่ะ นี่เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยแต่งอีกทีนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะ นี่มันจะเหลือชายผ้าแบบนี้นะคะ ตาก็จะเอามาพันกันแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมพันกันแบบนี้ค่ะสอง หนึ่งรอบแล้วก็คือพันไปด้านหลังแล้วก็มาแต่งข้างหน้าแบบนี้นี่นะคะก็เป็นรูปแบบที่สองค่ะ นี่นะคะก็เป็นรูปแบบที่สองก็ง่ายเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปพันตามกันดูนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันรูปแบบที่สามนะคะจะเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าไปกันเลยมาค่ะเพื่อนๆเรามาต่อกันรูปแบบที่สามกันเลยนะคะรูปแบบที่สามก็ง่ายมากๆเลยนะคะนี่นะคะคือตาจะไว้ใช้ผ้าข้างหนึ่งสั้นแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ยาวแบบนี้เลยจากนั้นนะคะก็มาแต่งโครงหน้า อย่างนี้นะ แล้วก็ไปกัดเอาไว้ด้านหลังตาจะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะโอเคพอได้แบบนี้แล้วจ้าเพื่อนๆก็ลองไปพันตามนะคะและวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบสุดท้ายกันเลยนะคะก็เป็นรูปแบบที่สี่จะเป็นรูปแบบไหนไปดูกันเลยจ้า มาค่ะเรามาต่อกันรูปแบบสุดท้ายนะคะก็เป็นรูปแบบที่สี่นะคะเอาชายผ้านะคะฝั่งด้านยาวนะคะแบบนี้เลยนี่เห็นไหม ฝั่งแบบนี้นะ แล้วก็ เอามากัดตามโค้งหน้าของเราค่ะกัดไปด้านหลังแล้วก็ใช้เป็นเข็มกัดนะคะโอเคค่ะพอเรากัดไปข้างหลังแบบนี้เลยนะก็มาแต่งโค้งหน้านิดนึงค่ะจากนั้นก็เอาชายผ้าที่เหลือมาแบบนี้ค่ะ พันขึ้นไปข้างบนเลย ข้างบนแบบนี้นะ แล้วเอาชายผ้าตรงนี้นะคะสอดเข้าไปในรู สอดเข้าไปใต้ผ้า นี่เลยค่ะสอดเข้าไปแล้วก็มากัด แต่งตรงนี้อีกทีนึงค่ะ นี่เลย นี่นะคะ ก็ใช้เป็นเข็มหมุดค่ะ นี่เลยแล้วก็แต่งแต่งนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นรูปแบบที่สี่นะคะง่ายมากๆเลยนะคะชายผ้าก็จะเหลือยาวแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรูปแบบที่สี่นะคะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ง่ายมากๆสำหรับสาวๆนะคะสวยๆมากๆเลยนะคะเก๋ๆรูปแบบนี้นะคะก็สามารถเอาไปพันวันฮาเรียยอของเราได้เลยเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการพันผ้าคลุมทั้งหมดสี่รูปแบบนะคะที่วันนี้ตาเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะก็เป็นสี่รูปแบบที่ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไปพันตามกันดูได้เลยจ้าผ้าพันนะคะก็คือเป็นใช้เป็นผ้าพันยาวนะจ๊ะที่รักคนสวยวันนี้นะคะใครที่ดูไม่ทันนะคะก็สามารถย้อนคลิปกลับแล้วก็ไปลองฝึกพันพันพันดูนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองไปพันตามกันดูนะคะแล้วก็เอาไปเลือกใช้พันกันในวันฮาเรียยอของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะคะรูปแบบไหนที่ถูกใจก็ลองไปพันตามกันดูได้เลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ตาด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ตาได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้นะคะตาก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามารับชมกันนะจ๊ะอย่าลืมไปลองพันตามนะคะแล้วก็เอาไปพันสวยๆในวันฮาริยายอได้เล ย ช่วงนี้นะคะก็เป็นสิบวันสุดท้ายของการถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิมของเรานะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถือศีลอดกันอย่างครบถ้วนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ โรคระบาดของเราโควิด ก็กลับมาเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพของตนเองด้วยจ้า วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะซาลามัตวันฮาริยายอไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะคะ ลาไปก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้า